อ๋อ อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนครับ โอ้โห หมอกเยอะมากวันนี้ฮะ ทุกคนเห็นไหมนี่ขนาดแบบ ดูดิ นี่ขนาดในเมืองเนี่ย แล้วก็อากาศหนาวมากๆเลยนะครับ ตอนนี้นะ หนาวแบบหนาวเลย โอเคก็ เดี๋ยว ตื่นขึ้นมาอาบน้ำ ล้างหน้าแปรงฟันแล้วเดี๋ยวก็ ค่อยออกเดินทางกันต่อนะครับทริปนี้อีกยาวนานมาก แล้วก็ไม่ต้องรีบร้อนที่จะ ไปเที่ยว เห็นแบบนี้นะครับ ทุกคนก็ นอนสบายมากๆเลยนะฮะ ตอนเช้า เมื่อคืนเปิดแอร์ด้วยแค่อุณหภูมิแค่ ยี่สิบห้า องศาเอง เดี๋ยวมาตรวจสอบพลังงานกันดีกว่านะครับ ทุกคนว่าพลังงานเหลือเท่าไหร่นะ ณ ปัจจุบันนะ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อคืนนอนเสียพลังงานไปแค่ หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะฮะ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว